น้ำพริกป่นปลา ป่นปลาซาดีนเด้อ วันนี้มาชวนตำน้ำพริกนะครับเป็นน้ำพริกปลาซาดีนนะครับก็ ฟังดูอาจจะเนาะแต่ว่าวิธีทำง่ายๆครับง่ายๆแล้วก็ เป็นปลาซาดีนสำเร็จรูปนะครับ อยู่ในกระป๋องแล้วนะครับอย่างนั้นเถอะก็เรียกว่าปลากระป๋องได้เองครับผมมา เครื่องปรุงทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วนะครับโดยเฉพาะเครื่องตำน้ำพริกของเรานะครับ พริกกระเทียมแล้วก็ หัวหอมแดงครับผม คั่วนะครับให้สุกแล้วนะครับพร้อมที่จะตำแล้วนะครับ ส่วนประกอบเมนูหลักวันนี้นะครับนี่ครับปลาซาดีนของเรานะครับ อยู่ในซอสมะเขือเทศนะครับ พร้อมเลยนะครับ ที่จะตำเป็นป่นนะครับเป็นป่นป่นปลาซาดีนหรือว่าป่น ปลากระป๋อง นำเครื่องที่คั่วนะครับลงครกนะครับพริกกระเทียมหัวหอมนะครับที่คั่วสุกแล้วนะครับ แล้วก็ โขลกครับผม โขลกจนแหลกนะครับสำหรับน้ำพริกนะครับผมก็ต้องมีพริกนะครับให้ความเผ็ดแล้วก็กระเทียมให้ความหอมแล้วก็หอมแดงคั่วก็เช่นกันนะครับ ให้ความหอมนะครับสำหรับน้ำพริกทุกชนิดนะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับเพราะว่า ปลาซาดีนในกระป๋องเนาะรสชาติก็มีแล้วนะครับแต่ว่าเราอยากจะ กินแบบไทยๆของเรานะครับเผ็ดๆประเภทน้ำพริกก็เพิ่มเครื่องปรุงเข้าไปนะครับ ให้เผ็ดๆหน่อยนะครับอ้าว ก็เลยเป็นตำน้ำพริกปลาซาดีนนั่นเองนะครับวันนี้ โขลกจนแหลกได้ที่แล้วนะครับก็คงจะ พอกันนะครับก็แหลกหยาบๆเนาะสำหรับน้ำพริกนะครับ ปลาซาดีนของเรานะครับ ก็วันนี้ สองกระป๋องนะครับ เราจะเอาส่วนที่เป็นตัวปลานะครับลงไปโขลกก่อนเนาะนะครับส่วนน้ำตามทีหลังนะครับโอเคครับ เอาเฉพาะตัวปลาลงไปก่อนนะครับ สองกระป๋องมีอยู่หกชิ้นนะครับ ครบพอดีพอดี อ่ะ ส่วนน้ำ รอไว้ก่อนนะครับ โขลกครับผมโขลกโขลกปลาให้แหลกนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องต้มนะครับเพราะว่าปลาสำเร็จรูปแล้วอยู่ในกระป๋องแล้วนะครับสำหรับปลาซาดีนนะครับ เขาบอกก่อนนะครับย้ำก่อนว่า รสชาติมีพร้อมแล้วนะครับ จากผู้ผลิตนะครับ แต่ว่าถ้าชอบเค็ม ก็เติมได้อีกนะครับสำหรับรสชาติของน้ำพริกนะครับโอเค แหลกแล้วเนาะ ต้องใส่ผักเครื่องหอมนะครับเป็นต้นหอมกับผักชีหั่นแล้วนะครับลงไปเลยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ แล้วนะครับผม น้ำปลาของเรานี่เหลือนะครับอย่าลืมใส่ลงไปนะครับเทลงไปเลยนะครับ ให้หมดเลย แล้วโขลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ ผักเครื่องหอมนะครับ ต้นหอมกับผักชีนะครับ ส่งกลิ่น ตลบอบอวนอยู่ในน้ำพริกของเรานะครับเพิ่มความหอมนะครับ โขลกก่อนนะครับ นี่ไงครับ ได้แล้วครับผมก็ อย่าลืมอย่าลืมครับผม ต้องชิมต้องชิม รสชาติจะเป็นอย่างไรเนาะชิมก่อนครับ อืม โอเคครับ อาจจะจืดนิดนึงนะครับ ก็ตามลิ้นคนไทยเนาะต้องเติมน้ำปลาซะแล้วนะครับ โอเค เติมน้ำปลาเล็กน้อยนะครับลงไป อ่ะเพิ่มความเค็มนะครับ แล้วก็ โขลกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับน้ำพริกปลาซาดีนนะครับ <laughs> เรียกชื่อให้เท่ๆนะครับผม ป่นปลาซาดีนนะครับ น้ำพริกป่นปลาซาดีนนั่นเองนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับผมเอาเสร็จแล้วครับสำหรับน้ำพริกของเรานะครับ พร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับหาผักต่างๆมากินเป็นผักเครื่องเคียงได้เลยนะครับสำหรับน้ำพริกของเรานะครับ โอเคง่ายๆครับผม โอเค ขูดนะครับติดสาก ติดไม่ติดพริกโอเคครับนี่ไงครับ รุ่นหน้าตาของน้ำพริกปลาซาดีนนั่นเองนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ใส่ชามเก่านี่แหละครับประหยัดดีเนาะไม่ต้องล้างมากมายนะครับ โอ้รูปร่างหน้าตาน่ารับประทานเชียวนะครับสำหรับ น้ำพริกปลาซาดีนของเรานะครับ โรยผักชีหน่อยก็ได้นะครับให้ความหอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับน้ำพริกปลาซาดีนหรือว่าน้ำพริกป่นปลาซาดีนนั่นเองนะครับก็ หาผักเครื่องเคียงมาได้เลยครับผมแล้วแต่ใจชอบเนาะสำหรับ น้ำพริก ถ้วยนี้นะครับน้ำพริกป่นปลาซาดีนนั่นเองนะครับ